สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้อง มาค่ะมา ไปดูวันที่เจ็ดก่อนนะคะ ทุกคนคอยมาดูเบิ้งวันที่สิบต่อเนาะพี่น้องเนาะ วันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจะให้เด่นรอบเช้าสามและสองเด่นรอบบ่ายสี่และสามนะคะ ทุกคน รอบเช้าบนมาหนึ่งสามเจ็ดล่างหกแปดพี่น้องเบิ้งผลผิดค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งผล เบิ้งผลซ้ำเนาะพี่น้องเนาะเข้าเข้าเด่นสามนะคะ ทุกคนคู่สามเจ็ดไม่ได้ จับให้นะคะ ทุกคนล่างหกแปดเด้อพี่น้องเด้อรอบบ่ายนะคะ จะให้สี่และสามบนมาห้าเจ็ดศูนย์ล่างสามห้าพี่น้อง เด่นมาสามนะคะ ทุกคนเข้าคู่สามห้านะคะ พี่น้องค่ะวันนี้วันที่เจ็ดคู่ตัวเด่นไม่มานะคะ พี่น้อง มาแต่คู่ตัวไม่เด่นนะคะ ทุกคน เรามาดูนะคะ พี่น้องเลขวันนี้เลขเด่นประจำวันเข้าหรือเปล่านะคะ พี่น้องคะเลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งเนาะพี่น้องมาอยู่เด้อค่ะ พี่น้องมาแปะมาหกนะคะ พี่น้องค่ะหกแปดพี่น้อง มาค่ะมามาลุ้นต่อนะคะ ทุกคน ลุ้นต่อวันที่สิบนะคะ พี่น้องวันที่สิบเด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่นะคะ ทุกคน หาเด้อพี่น้องเด้อ ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปดค่ะสี่นะคะ ทุกคนสี่ห้า สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปดค่ะพี่น้อง มาค่ะเด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะพี่น้องศูนย์นะคะทุกคนศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์เก้าค่ะ เก้านะคะเก้าห้า เก้าสี่ เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าหนึ่งค่ะทุกคน มาพี่น้องมามาดูคู่ตัวเด่นเช่นเคยนะคะ ห้าสี่ศูนย์เก้านะคะทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นนี้ก็สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิปนะคะทุกคนใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้รอบละสี่คู่เด้อพี่น้องเด้อถาก้อนค่ะห้าสี่ศูนย์เก้านะคะห้าศูนย์ห้าเก้า สี่ก็สี่ห้าสี่ศูนย์สี่เก้านะคะทุกคน ศูนย์ด้านล่างศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เก้านะคะพี่น้องเก้าก็เก้าห้า เก้าสี่นะคะทุกคนมาพี่น้องมามาดูเลขเด่นประจำวัน จันทร์นะคะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดพี่น้องเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันนี้นะคะถ้าท่านไหนชอบวิ่งรูดนะคะ ท่านจะสามารถเอาไปถึงหุ้นไหนก็ได้นะคะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนี้นะคะที่ใจให้นี้ใจไม่แพงนะคะพี่น้องเอาไปโลดพี่น้องไม่หวงนะคะทุกคนห้านะคะห้าสอง ห้าเจ็ดพี่น้องจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ สี่ค่ะทุกคนสี่สอง สี่เจ็ดพี่น้อง รอบละสี่คู่ค่ะทุกคนนอกเหนือจากคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องถ้าบ่อยากตามคู่ตัวเด่นก็ตามเฉพาะ เด่นแยกกับเด่นประจำวันก็ได้นะคะพี่น้องคะเข้าดีพี่น้องแล้วแต่มือนะคะทุกคนบางวันก็เข้าเลขเด่นประจำวันบางวันก็เข้าคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องเฮาก็เลยบ่สามารถจับจุดได้นะคะทุกคนก็ได้จับให้เบิดเลยพี่น้องศูนย์นะคะศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดพี่น้องคะ ถ้าสิจับแต่อย่างเดียวก็แต่อย่างหนึ่งก็เข้าสลับกันพี่น้องเก้านะคะทุกคนเก้าสอง เก้าเจ็ดพี่น้อง ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมักก็ตามพี่น้องขาบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะทุกคนไม่ว่ากันนะคะพี่น้องขา ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณในหลายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีพี่น้องค่ะโชคโชคมันหมานค่ะสวัสดีค่ะ